ส่วน ขันธ์ห้า ก็คือ รูปหนึ่ง แล้วก็นามสี่ ใช่ไหมก็คือรูปนาม อย่างเงี้ย ไปลองไปทำความเข้าใจดูนะ แต่ว่า กายกับใจ รูปกับนาม มันก็คือกันแหละ คือกันนะ ไม่ต้องไปคิดมาก คือเราเรียนขันธ์ห้ามันก็โอเคละ แต่บังเอิญไอ้ธาตุหกเนี่ยเขามีไว้สำหรับ ศึกษา ในร่างกายเรา ใช่ไหม แล้วก็ใน คือศึกษากายกับใจเนี่ย กายใจ ไอ้นั่นศึกษารูปนาม ขันธ์ห้า แต่ทั้งธาตุหกแล้วขันธ์ห้า มันก็ประชุมรวมกันอยู่ในร่างกายเรานี่แหละ ในกายในใจเรานี่แหละ ในรูปนามเรานี่แหละ แล้วที่จริงรูปนามนี้ มันก็ไม่ใช่ของเรา ไอ้ธาตุหกนี้มันก็ไม่ใช่ของเรา ถึงเวลามันมีเหตุปัจจัยมันก็มารวมกันเข้า ทั้งรูปทั้งนามทั้งขันธ์ห้าทั้งธาตุหกไอ้เนี่ยนะ มันก็รวมกัน ถึงเวลามันก็ไป แยกกันไป กายก็แตกไป ธาตุสี่อากาศ แตกออกจากกันไป แตกออกจากกันไปก็ยังอยู่ในธรรมชาตินี่แหละ ถึงเวลาก็มารวมกันอีกอย่างเงี้ย เนี่ยมีเหตุก็รวมกันหมดเหตุก็แตกจากกันไป เราเข้าใจอย่างนี้ไปก่อนนะ แต่เข้าใจอย่างนี้แหละมันก็ถูกแล้ว คือเขาเรียกว่า ธาตุหกขันธ์ห้า